เวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพันตำรวจโทชัยยาสะโสม พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ หลังศาลแขวงบุรีรัมย์ได้อนุมัติออกหมายจับเลขที่จอจาน สามสองหนึ่งทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทำความผิดฐานทุจริตหรือหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและหมิ่นประมาทสืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและพรรคภูมิใจไทย ได้มอบอำนาจให้นายทิวาการกระสัง ทนายความส่วนตัวเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ จากการที่ได้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จไลฟ์สดผ่าน Facebook มงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ วันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานายมงคลกิตติ์ระบุว่านายศักดิ์สยามได้เที่ยวผับในย่านทองหล่อปลายเดือนมีนาคม ทำให้เกิดคลัสเตอร์ทองหล่อ มีผู้ติดเชื้อประมาณหมื่นกว่าคน แต่นายศักดิ์สยามไม่ได้ไปเที่ยวและทำให้เกิดคลัสเตอร์ดังที่นายมงคลกิตติ์กล่าวหาการไลฟ์ดังกล่าวทำให้นายศักดิ์สยามได้รับความเสียหาย เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ วงเล็บ หนึ่ง และมาตรา สิบหก สำหรับการเดินทางมามอบตัวดังกล่าวนายมงคลกิตติ์ได้เตรียมขันอาบน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟันมาด้วย บอกว่าเป็นการเตรียมพร้อม เผื่อว่าพนักงานสอบสวนไม่ยอมให้ประกันตัวพร้อมระบุก่อนเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่าเป็นคดีการเมือง คดีหมิ่นประมาท และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ฝ่ายค้านที่วิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายรัฐบาลก็โดนกันทุกคน ทั้งอภิปรายในสภา อภิปรายนอกสภา ฝ่ายค้านไม่มีโอกาสทุจริต แต่ฝ่ายรัฐบาลมีโอกาสทุจริต ก็จะโดนพรบหัวคดีจัดซื้อ เอ ที เค จัดซื้อวัคซีน ถือเป็นเรื่องธรรมดา นายมงคลกิตติ์กล่าวอีกว่าถ้าตัวเองเป็นคนที่นวดเก่งเลียเก่งรับรองว่าคงไม่โดนออกหมายจับ ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงออกหมายจับทั้งที่ผู้กำกับและผู้การจังหวัดก็มีเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง และอีกอย่างที่บ้านเก่าที่ส่งหมายเรียกไปได้ขายไปแล้วเพราะสถานการณ์โควิดตนเองเป็นสสโดนแค่นี้ยังเด็กๆน้องๆคณะราษฎรโดนมากกว่าตัวเองเยอะ คดีนี้เป็นคดีการเมือง คดีเด็กๆ คดีสิวๆ เป็นปกติของนักการเมืองอยู่แล้ว และไม่ใช่หมายจับครั้งแรก เคยโดนมาแล้วหลายคดี ที่ผ่านมาก็มีเจรจากันบ้าง ต่อสู้กันตามกระบวนการส่วนคดีหมิ่นประมาทก็สู้กันไปตามกระบวนการ พี่โอนมเย็นเสิร์ฟคดีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาท ผมก็เสิร์ฟคดีพระราชบัญญัติฮั้ว นักชกเวลาต่อยกันก็ต้องมีเลือดออกบ้าง จะเป็นฝ่ายชนะอย่างเดียวคงไม่ได้ ก็ต้องให้เขาสวนบ้าง
ฝ่ายค้านเนี่ยไม่มีโอกาสทุจริตใช่ป่ะ ฝ่ายรัฐบาลมีโอกาสทุจริตก็โดนพรบฮั้ว โดนคดีจัดซื้อ เอ ที เค โดนคดีจัดซื้อวัคซีน นะครับ
ถือเป็นเรื่องธรรมดา
ถือเป็นเรื่องธรรมดาของของของเรื่องนักสู้แต่ถ้าผมเนี่ยสสมงคลกิตติ์เนี่ย เป็นคนที่นวดเก่ง เป็นคนที่นวดเก่งเป็นคนที่เลียเก่ง อ่าเป็นเป็นคนที่แบบซื้อกาแฟเก่งไปซื้อกาแฟไปให้ลุงตู่ลุงตู่อยากกินอะไรเดี๋ยวน้องเต้จัดให้อย่างเงี้ย รับรองคดีพวกนี้ผมคงไม่โดนออกหมายจับขนาดนี้หรอกถูกป่ะ
คิดไงกับคดีนี้ฮะคิดยังไง
ก็ก็คดีหมิ่นประมาทนะคดีหมิ่นประมาทกับคดีพรบคอมพิวเตอร์
คิดคิด คิดยังไงฮะตอนนี้ฮะ
ก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม ทำไมต้องออกหมายจับด้วยทั้งทั้งที่ผู้กำกับผู้การจังหวัด ก็มีเบอร์มือถือผมถูกป่ะ เออแล้วแล้วอย่างไอ้บ้านหลังเก่าเนี่ย ที่ส่งหมายไปเนี่ยผมขายไปแล้วที่ผมขายทำไมเป็นสถานการณ์โควิด พอพอสถานการณ์โควิดมันแย่สสก็เดือดร้อนเพราะประชาชนเดือดร้อนสสก็ต้องขายบ้านไปช่วยประชาชน ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศดี ประชาชนอยู่ดีมีสุขสสทำไมจะต้องขายบ้านขายรถด้วยถูกป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็บ่งบอกอะว่าพี่น้องประชาชน เดือดร้อนแค่ไหนนะครับส่วนสสเนี่ยโดนแค่นี้ยังเด็กๆอ่าพี่น้องน้องๆคณะราษฎร กลุ่มคณะราษฎรโดนหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกโดนมากกว่าผมเยอะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ